อ้าว ลืมไปนะ ต้นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับผมพอดีเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์เออ นะในคลิปนี้ครับผมก็จะมาซื้อบ้านนะ อืม ซื้อบ้านนะ อืม อันนี้ผมก็จะมาติดราคาซะ หนึ่ง อ่ะ นี่ครับก็ได้นะครับ วันนี้ครับผมจะมาซื้อบ้านอยู่กับ ผมซื้อบ้านให้ให้สามคนนี้ครับรวมถึงผมด้วยเพราะว่าบ้านที่ผมอยู่นั้นมันเล็กเล็กนะผมจะเปลี่ยนบ้านนะครับเนี่ยโอ้ บ้านนี่เล็กเป็นไฟ นะเดี๋ยวผมก็จะเอาโล่มาด้วย เตรียมย้ายบ้านอยู่ อืมเตรียมย้ายบ้านด้วย คนเตรียมเตรียมย้ายบ้านอยู่ โอเค ปล่อยอันนี้ไว้ ตามอัธยาศัย อ่ะนะของบ้านของผมนั้นจะอยู่ตรง เดี๋ยวผมขอเรียกเซลล์ขายบ้านมาก่อน สวัสดีครับคุณเซลล์ขายบ้านบ้านหลังนั้นราคาเท่าไหร่ ก็ดู ก็ดูราคาสิวะ นะราคามันหมื่นนึงก็จ่ายไปสิหมื่นนึงนอกจากครับผม มาสักประมาณ อ่ะเท่าไหร่หมื่นนึงใช่ไหม ชอ โอเคประมาณนี้ แล้วก็มาอีก ประมาณนี้ไม่ต้องทอน อ้อขอบคุณครับผม นี่ได้บ้านแล้วใช่ไหม รอรอรอ แล้วผมขอดูก่อนนะครับ อืม อืม งั้นวันนี้ผมจะมาสร้างบ้านเอง เองเลยแล้วกันนะสร้างบ้านให้พวกนี้เลย นะสร้างบ้านให้พวกนี้เลย เอาทรายมา อย่าลืมนะครับคนดูทุกท่าน อีกสองเดือนข้างหน้ามันจะวันเกิดผม นะครับผม โอ้ อะไรครับ ลืมซื้อที่ดินก็ซื้อที่ดินก่อนแล้วค่อยสร้าง อ้าวครับ ที่ดินเท่าไหร่ อืมสามประมาณ เออว่าอืม อืม อืม อืมอืม โอ้คือตัวเหรอสักประมาณ ประมาณ ห้าห้าพัน ห้าพัน ได้ครับเดี๋ยวผมทานผมจะจัดให้ให้เองครับ ถ้าห้าพันใช่ไหมอ่ะหกพันไม่ต้นถอน โอ้ขอบคุณหมด โอเค นี่นี่สร้างบ้านให้เราเหรอใช่แล้วแหละนะหมีนะนะผมจะสร้างบ้านให้กลุ่มเพื่อนๆของของผมเอง นะสร้างบ้านให้กลุ่ม เพื่อนๆนะคะผม ในซีรีส์นี้ผมจะตั้งชื่อว่า บ้านบ้าน บ้านบ้านหลังนู้นบาทปรับปรับบ้านหลังนู้นหนึ่งล้านบาทนะในคลิปนี้ที่ผมจะตั้งชื่อกันนะครับ ผม คนดูทุกท่านครับ โอ้ โอ้ รู้จักคนนั้นไหม คนไหนอ่ะ คนที่เขาต้นกดว่าของดีอ่ะต้องให้นายอยู่ด้วย คนไหน คนนั้นอ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ คนไหน อืม หืม คนที่เขาบอกว่าว่าใครไม่ดีอ่ะคนที่เขาบอกว่าโอ้ยนุ่มอย่าพูดอย่าพูดแต่ช่อนฉันบิน บินเข้าไฟเหรอไม่ใช่บินค่าไฟ บินอ่ะบินอ่ะ บินไปดาวอังคาร โอ้ยแต่ช่อนฉันจะบินบินก่อน นะช่อนฉันจะบินก่อนไหมถ้าเกิดนายพูดเนี่ยช่อนฉันไม่ไม่บินไปดาวอังคารเลยหรือไง
โทษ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 ไม่พูดแล้วนะ
บอกก็ได้ว่าคิมมีตัวอะไรมั่งอ่ะตัวเดียวก็พอ
คนนั้นอ่ะที่เขาบอกว่าพอ
เอ้ย คนไหน
คนที่เขาบอกบอกว่าคนที่ใครไม่ดีอ่ะคนที่ที่ตั้นกฎว่าของดีเนี่ยต้องให้นายแต่คนนั้นอ่ะ คนที่แบบว่ามีต่อเต่า
อย่าพูดขาดนะไม่งั้นช่องฉันติดลิขสิทธิ์สิทธิ์หนักเลยนะ อืมเดี๋ยวช่องฉันติดลิขสิทธิ์ นะ
ลิสิด่วน
โอ้โห เดี๋ยวโดนเลยเฮ้อพูดได้ไงว่าลิขสิทธิ์ด่วน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหบเลย นี่แล้วก็ ใส่เตียนเอาเตียนอะไรหมี เตียนสีเขียว เตียนสีเขียวครบ แล้วก็เอาแผ่นกระจก ในเวลาทุ่มหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็ได้แล้วบ้านของหมี โอเคได้แล้ว บ้านของหมีได้แล้วโอ๊ยมันมืดเกินไป อืม โดนเข้าไป อ่ะได้แล้ว ตั้งไว้ซะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอาแผ่นกระจกกั้นไว้แบบนี้ อ่ะว่าไงหมี เอ๊ะอย่างเท่เลยอะสุดแล้วอ่ะ เฟี้ยวอยู่แล้วแหละหมี นะ เดี๋ยวดูหน่อยนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวใส่อุปกรณ์มาให้เอานี้มาใส่เอา อืม เอาอุปกรณ์มาใส่ให้ เอาอุปกรณ์มาใส่ให้นะ อืม นะส่วนโน้มนะก็อยู่กับฉันไป
ได้บ้านอยู่แล้ว
เออนุ้มเปลี่ยนใจและนายอยู่บ้านเก่าฉัน
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ สวัสดีครับ